สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยก็พบกับครูจีอีกเช่นเคยนะคะ เรามาต่อกับ จากเรื่องที่แล้วที่ผ่านมานะคะ ซึ่งครูได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ คราวก่อนเรียนเรื่องอะไรกันไปจำได้ไหมเอ่ย เราเรียนกันเรื่องการอ่านร้อยแก้วแล้วก็การอ่านร้อยกองนั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องต่อจากการอ่านร้อยแก้วร้อยกองเนี่ยครูก็แจ้งไว้แล้วว่าเราเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่วรรณคดีกันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ครูก็จะเป็นการเริ่มต้นวรรณคดีก่อนที่จะเข้าเป็นเรื่องวรรณคดีเนาะ ซึ่งเราต้องรู้จักก่อนว่าหลักการอ่านแล้วก็ดูวรรณคดีวรรณกรรมเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ซึ่งวันนี้ในรายวิชาภาษาไทยของครูเนี่ยก็ยังอยู่ที่สาระที่ 5 เกี่ยวกับวรรณคดีและวรรณกรรมนั่นเองนะคะท 5.1 ม 1/2 นะคะ ตัวชี้วัดที่ 2 นะคะ วิเคราะห์วรรณคดีแล้วก็วรรณกรรมที่อ่านพร้อมยกตัวอย่างประกอบแล้วก็ พร้อมยกเหตุผลประกอบนั่นเองนะคะ เรื่อง หลักการอ่านวรรณคดีและก็วรรณกรรมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะรู้ว่าหลักการอ่านวรรณคดีวรรณกรรมเป็นอย่างไรเนี่ย ครูต้องขอแจ้งก่อนว่าวรรณคดีกับวรรณกรรมเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะคะ สิ่งที่ต่างกันเลยคือชื่อเรียกแล้วก็สมัยที่แต่งนั่นเองนะคะ ในสมัยในที่นี้ที่ครูกล่าวก็คือหมายถึง ในสมัยรัชกาลที่ 6 เนี่ยมีการก่อตั้งวรรณคดีสโมสรขึ้นมาก็คือเป็นการสรรหาคัดสรรวรรณคดี หรือวรรณกรรมที่แต่งขึ้นมาเนี่ยแล้วมีความไพเราะที่สุดแบบนี้ค่ะ ก็เขาก็จะแต่งตั้งเป็นวรรณคดีเป็นยอดของวรรณคดีนั่นเองนะคะ เรามารู้จักการพิจารณาองค์ประกอบกันก่อนเนาะ วรรณคดีเขาบอกว่าวรรณคดีคืองานประพันธ์ซึ่งได้รับการยกย่องว่าแต่งดีมีคุณค่าที่ประเทืองปัญญาแก่ผู้อ่าน ประเทืองปัญญาในที่นี้หมายถึง เป็นเรื่องที่มีทำให้เพลิดเพลินนะคะ มีความสุขเวลาอ่านแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาวรรณกรรมเขาบอกว่าวรรณกรรมมีความหมายครอบคลุมงานประพันธ์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นงานประพันธ์ประเภท บทร้อยแก้วแล้วก็บทร้อยกองก็คือครอบคลุมทั้งหมดเลยนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าวรรณกรรมหมายถึงงานประพันธ์ทั่วๆไป โดยมิได้มีข้อจำกัดว่าจะต้องได้รับการยกย่องว่าแต่งดีเหมือนกับวรรณคดีนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพประกอบ อย่างภาพด้านบนเนี่ยก็จะเป็นภาพประกอบของวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ ก็ได้รับเป็น ยอดของเสภา ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยเนาะ เขาบอกว่าการพิจารณาองค์ประกอบข้อที่1เลยข้อที่1เนี่ยเป็นข้อ1ใหญ่นะคะ ข้อที่1รูปแบบ รูปแบบในที่นี้หมายถึงลักษณะต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นวรรณคดี ข้อที่ 1.1 จำแนกตามลักษณะการถ่ายทอด จำแนกยังไงบ้าง เขาบอกว่าข้อที่1วรรณคดีและวรรณกรรมที่ถ่ายทอดด้วยวิธีการบอกเล่าและการจดจำสืบต่อกันมา อย่างเช่น นิทานพื้นบ้าน นิทานพื้นบ้านก็จะมีเรื่องที่เราคุ้นเคยกัน อย่างละครสมัย ช่อง7ที่ละครจักรวงศ์ช่วงเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบแม่ปลาบูทองแบบนี้ก็จะมาจากนิทานพื้นบ้านนั่นเองนะคะ ต่อมาก็เพลงพื้นบ้าน เพลงพื้นบ้านในที่นี้ก็จะเป็นอย่างเช่น เพลงอีแซวเพลงเรือ เพลงฉ่อย เพลงลำตัด แบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยก็หาฟังค่อนข้างยัง ยากอยู่เนาะแต่ก็ยังมีให้ฟังอยู่นะคะ ยังได้ยินกันบ่อยๆ อย่างเช่น ฉ่อย สามน้า น้าอะไรนะนายโย่งนะพวงนะนงเงี้ย เคยดูไหมสามฉ่อยสามน้าฮาฉ่อยเกี่ยวกับฉ่อยอย่างเงี้ยฉ่อยเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็ยังมีให้เราได้ยินได้ฟังกันอยู่นะคะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ต้องอธิบายก่อนว่าแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร เขาเป็นเพียงการบอกเล่าแล้วก็สืบต่อกันมาสืบเนื่องกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยก็มีการจดจำที่แตกต่างกันออกไป ก็อาจจะตกหล่นบ้างนะคะ ซึ่งมันก็เป็นไปตามกาลเวลาเนาะ ต่อมาข้อที่2เขาบอกว่าวรรณคดีและวรรณกรรมมีการถ่ายทอดด้วยวิธีการจดบันทึกเป็น ตัวอักษร เช่น วรรณคดีในราชสำนัก พวกอีเหนาพวกเนี้ยวรรณคดีในราชสำนัก รามเกียรติ์แบบเนี้ยเนาะเขาบอกว่าวรรณคดีที่เป็นการใช้ประกอบ ประเพณี หรือพิธีกรรมทางศาสนา นะคะ เขาก็จะมีลิลิต นู่นลิลิตนี่เรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยเกิดขึ้นมามากมายในสมัยก่อนนะคะ ซึ่ง มีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ก็คือมีการเวลาแต่งแล้วก็จดไว้ดั่งสุนทรภู่เวลาแต่งวรรณคดีอะไรเงี้ย หรือแต่งวรรณกรรมเรื่องต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการจดบันทึกเอาไว้ อย่างเช่นพระอภัยมณีแบบนี้ก็แต่งก่อนแล้วก็เขียนจดบันทึกเอาไว้นะคะ หรืออย่างเช่นพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยเขาก็มีการ ประดิษฐ์อักษรไทยนะคะ ซึ่งรัชกาลที่4เนี่ยพระองค์ท่านขึ้นเหนือสมัยผนวดสมัยบวชอยู่เนี่ยก็ขึ้นเหนือไปทางสุโขทัยแล้วก็ได้ไปเจอหลักศิลาจารึกนั่นเอง แล้วก็มีคน เขาเรียกว่าอะไรนะมาศึกษา แกะข้อความในนั้นว่าเอ้ยเขาแปลว่าอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งเขาก็ทำให้เราได้ทราบว่าอ๋อพระองค์ท่านเนี่ยเป็นคนที่คิดแล้วก็ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมานั่นเอง แบบเนี้ยก็เป็นวรรณคดีถือเป็น จากเรื่องเล่าธรรมดาเนี่ยพอมีเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยปัจจุบันเขาก็ถูก นับเป็นวรรณคดีเรื่องแรกของไทยเรา นะคะ ต่อมา ข้อที่2จำแนกตามลักษณะของคำประพันธ์เป็นอย่างไรบ้างเขาบอกว่าข้อที่1ร้อยแก้ว ร้อยแก้วหมายถึงเรื่องที่แต่งขึ้นเป็นความเรียงความเรียงในที่นี้ก็เหมือนข้อความที่เราอ่านกันในนิยาย นิยายที่เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีนิยายที่เป็นนิยายอิเล็กทรอนิกส์เนาะก็คือ สามารถดูในโทรศัพท์ได้เลยนะคะก็ไม่ต้องหาซื้อในหนังสือแต่นวนิยายที่เราพบกันทุกวันนี้ก็อย่างเช่นนิยายของแจ่มใส หรือนวนิยายที่เป็นเรื่องยาวๆเล่มใหญ่ๆหนาๆค่ะอันนั้นเรียกว่านวนิยายอ่ะเดี๋ยวครูมีจริงๆแล้วครูมีตัวอย่างขออนุญาตนิดนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ อย่างเช่นนี่ แบบนี้ก็เรียกว่าเป็นนิยาย นวนิยาย นะคะ เห็นไหมเอ่ย เป็นหนังสือแบบนี้นี่ก็เรียกว่านิยายนะคะจริงๆแล้วเขาเรียกว่านวนิยาย นะคะหรืออย่างเช่นของอันนี้ นี่ก็เป็น นิยายเหมือนกันนะคะหรือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเรียกว่านวนิยายเรื่องที่แต่งขึ้นใหม่ นะคะแบบนี้เป็นต้นเนาะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยครูจะมีหนังสือค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย แต่ก็ได้แจกจ่ายไปให้นักเรียนบ้างใครบ้างในสมัยที่ยังอยู่ที่นู่นเนาะนี่ แบบนี้ นี่เขาก็จะเรียกนิยายนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นนิยายเนาะนิยายในที่นี้ นิยายในที่นี้ ขออนุญาตเปิดด้านในเนื้อหาด้านในก็จะเป็นนี่เป็นตัว เห็นไหมเอ่ยเห็นกล้องไหม กล้องเห็นไหมนี่เห็นไหมจะเป็นตัวหนังสือทั้งหมดเลยนะคะซึ่งจะไม่ใช่เป็นรูปภาพถ้าเป็นรูปภาพนั้นจะนับว่าเป็นการ์ตูนเนาะแต่อันนี้ก็คือเป็นนวนิยายหรือเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นใหม่นั่นเองเขาก็นับว่าเป็นนิยาย นะคะ ครูขออนุญาตนิดนึงเนาะ เก็บก่อน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของนิยายนะคะ ส่วนถ้าเขาบอกว่าหากเป็นวรรณคดีประเภทร้อยกรองที่เราเจอกัน นักเรียนจะได้เรียนบ่อยๆก็คือจะเป็นประเภทร้อยกรองนะคะหมายถึงเรื่องที่แต่งด้วยคำประพันธ์ที่มีลักษณะบังคับหรือมีฉันทลักษณ์นั่นเองเช่นโคลงฉันกลาบกลอนนะคะซึ่งลำดับต่อไปเรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือนิราศภูเขาทองนั่นเองก็จะมีลักษณะการแต่งเป็นคำประพันธ์ประเภทกลอนสุภาพหรือกลอนแปด นั่นเองนะคะคล้ายๆกันนะแต่เป็นนิราศนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ พิจารณาองค์ประกอบข้อที่2เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเขาบอกว่า หมายถึงเรื่องราวหรือเนื้อหาในวรรณคดีหรือวรรณกรรม ในที่นี้เขายกมา2ตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่1คือบันเทิงคดี บันเทิงคดีในที่นี้หมายถึงเรื่องราวที่ เป็นเรื่องเล่าสมมุติหรือมีความเป็นจริงอยู่บ้างมุ่งให้ความบันเทิงแล้วก็ความเพลิดเพลินเป็นสำคัญนะคะโดยบางครั้งเนี่ยอาจจะสอดแทรกความรู้ความคิดเห็นในเรื่องต่างๆไว้ด้วยอย่างเช่น ไม่ใช่วรรณคดีเนาะเป็นนวนิยายเรื่องบุพเพสันนิวาสซึ่งถูกนำมาทำเป็นละครให้เราเนี่ยได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะซึ่งในที่นี้ผู้แต่งก็แต่งเป็นเรื่องสมมุติขึ้นนะคะว่านางเอกเนี่ยสามารถย้อนอดีตไปได้ในสมัยอยุธยาตอนกลางก็คือสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั่นเองนะคะพอเข้าไปแล้วก็มีการเล่าประวัติอิงเป็นการ เล่าเรื่องเนาะ ความรักของระหว่างหนุ่มสาว แล้วก็มีการอิงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับตอนสมัยอยุธยาตอนกลางนิดนึงว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแบบนี้เป็นต้นนะคะมีการติดต่อการค้าอย่างเสรีกับต่างชาติมีการให้ต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยในช่วงนั้น อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เขาก็เรียกว่าเป็นบันเทิงคดีก็คือจะเน้นให้ความเพลิดเพลินแล้วก็ความสนุกสนานมากกว่านะคะอาจจะมีการแทรกความรู้นิดๆหน่อยๆเข้าไปหรือเป็นเพียงความคิดเห็นแบบนี้นะคะ ต่อมา ข้อที่2เป็นสารคดีค่ะเขาบอกว่าสารคดีหมายถึงเรื่องราวที่มุ่งให้ความรู้ความคิดเห็นโดยมีเนื้อหาสาระที่เป็นความจริงเป็นส่วนสำคัญแล้วก็มุ่งให้ความเพลิดเพลินรองลงมาเช่นสารคดีเกี่ยวกับสารคดีสัตว์โลกแบบนี้ค่ะซึ่งเราก็ต้องเข้าใจวัฏจักรหรือธรรมชาตินั่นเองว่า ผู้ล่าก็ต้องเป็นคนล่าใช่ไหมแล้วก็ต้องมีผู้ถูกล่า เช่นเสือชีต้าล่ากวางแบบนี้เราก็จะเห็นกันบ่อยๆนะคะหรือแม้กระทั่งสัตว์กำลังไปกินน้ำแล้วก็จระเข้ก็คือลากไปลงไปกินในน้ำเลยอันนี้ก็คือชีวิตวัฏจักรชีวิตของเขาเราก็ต้องทำความเข้าใจนะคะหรืออย่างเช่นภัยธรรมชาติต่างๆไม่ว่าจะเป็นภัยจากน้ำภัยจากไฟแบบนี้คือบางครั้งไฟไหม้ป่ามันไม่ได้เกิดจากการที่เราเนี่ยเอาไฟไปจุดแต่มันเกิดจากอุบัติเหตุในที่นี้หมายถึง อุบัติหมายถึงเกิดขึ้นใหม่เนาะเหตุหมายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นใหม่นะคะก็คือการเสียดสีของไม้ที่มันเป็นยังไงไม้มันแห้งแล้วมันก็เลยเกิด ไฟขึ้นมาทำให้ไฟเนี่ยลุกลามไปกลายเป็นไฟไหม้ป่าซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่มีใครมาก่อเหตุก็ได้แบบนี้เขาเรียกว่าภัยธรรมชาติเนาะหรือแม้กระทั่งช่วงฝนตกหนักๆก็น้ำป่าไหลหลากเนี่ยเขาก็มีการทำสารคดีอะไรขึ้นมานะคะก็เป็นเรื่องจริงแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะเน้นให้ความรู้แล้วก็ความเพลิดเพลินเนี่ยจะเป็นลำดับที่รองลงมานั่นเองนะคะ ต่อมาในข้อที่3ค่ะกลวิธีการประพันธ์หมายถึงการเลือกใช้ถ้อยคำให้เกิดความไพเราะงดงามนั่นเองนะคะเขาบอกว่าการเลือกใช้ถ้อยคำให้เกิดความไพเราะงดงามเนี่ยแสดงถึงความสามารถในการประพันธ์แล้วก็ช่วยสื่อ ความหมายให้เกิดชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง นะคะ ตัวอย่างเช่นคุณค่าด้านวรรณคดี ขออภัยคุณค่าด้านวรรณศิลป์วรรณศิลป์ในที่นี้คือศิลปะในการ เลือกสรรถ้อยคำให้เกิดความไพเราะ แล้วก็เกิดความงดงามนักเรียนดูอย่างข้อนี้ ดูเขาเรียกว่าตัวอย่างบทกลอนนะคะ นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมรจินตลา จากพรากจับจากจำนันจาเหมือนจากนางสการวาตี แขกเต้าจับเต่าร้างร้อง เหมือนร้างห้องมายารัศมี นกแก้วจับแก้วพาที เหมือนแก้วพี่ทั้งสามสั่งความมาอันนี้ก็เป็น จากวรรณคดีเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งนักเรียนให้สังเกตเดี๋ยวครูจะมีลักษณะวงกลมให้ดูนะคะ ดูวงกลมแรกคำว่าจาก จับแล้วก็อะไรลูกจำนันจาเห็นไหมนักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำสามคำที่ครูวงเนี่ยสี่คำมีสี่คำเนาะมีจากจับจำจาพวกเนี้ยนักเรียนจะสังเกตได้ว่ามันมีพยัญชนะต้นตัวเดียวกันเลยนะคะแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยเขาเรียกว่าการเลือกใช้ถ้อยคำให้เกิดสัมผัสนะคะ สัมผัสในที่นี้เขาเรียกว่าสัมผัสในวรรคนะลูก ต่อมา แก้วบ้าง แก้วในคำแรกหมายถึงอะไรลูกหมายถึงนกแก้วใช่ไหม คำที่สองคำที่สาม คำว่าแก้วเนี่ยในที่นี้เหมือนแก้วพี่ ทั้งสามสั่งความมา ในที่นี้เขาไม่ได้หมายถึงนกแก้วแล้วนะคะความหมายใน เขาเรียกว่าใช้คำที่มีความหมายหลากความหมายหรือหลายความหมายนั่นเองนะคะ ก็คือคำอะไรเอ่ยจำได้ไหมคำพ้องอะไร คำพ้องอะไรลูกคำพ้องรูปใช่ไหมพ้องทั้งรูปแล้วก็พ้องทั้งเสียงด้วยนะคะอ่านเหมือนกันเขียนเหมือนกันแต่ความหมายไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะการใช้คำเดียวกันแต่คนละความหมายก็คือคำพ้องรูปแล้วก็พ้องเสียง นะคะ อย่างเช่นคำว่าขันใช่ไหมเขียนว่าขัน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 ในที่นี้ก็มีขันอะไรบ้างล่ะ ขันที่หมายถึงเสียงหัวเราะขันที่หมายถึงการขันชะเนาะขันให้แน่นแบบนี้ หรือขันหมายถึงเสียงของไก่ร้องแบบนี้เป็นต้นเห็นไหมคะก็คือคำหนึ่งคำเนี่ยสามารถมีได้หลายความหมายนั่นเองนะคะ ต่อมาด้านคุณค่าแนวคิดด้านแนวคิดบ้างเขาบอกว่าสารในที่นี้ก็คือถ้อยคำหรือข้อความสารหรือความคิดสำคัญที่ผู้เขียนต้องการสื่อสารมายังผู้อ่าน เขาบอกว่าวรรณคดีที่ดีจะต้องไม่เสนอแนวคิดอย่างตรงไปตรงมานั่นแปลว่าเขาต้องเป็นยังไงลูกเขาบอกว่าผู้อ่านจะต้องพิจารณาแล้วก็ขบคิด ทั้งในด้านพฤติกรรมของตัวละครและ เหตุการณ์ต่างๆในเรื่องทั้งหมดเพื่อประมวลสรุปเป็นแนวคิดสำคัญนั่นเองนะคะซึ่งเขาจะไม่บอกเลยว่าเฮ้ยเรื่องนี้สอนว่าอะไรแบบนี้ นะอย่างเช่นเรื่องรามเกียรติ์ อย่างวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยซึ่งนักเรียน จะได้ศึกษารามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกเนี่ยในตอนม.2 นะคะอย่างเรื่องนี้เขาก็จะสื่อถึงอะไร ถึงความ รามเกียรติ์หมายถึงเกียรติของพระรามนะคะก็หมายถึงการที่พระรามเนี่ยเป็นคนที่เป็นยังไงมุมานะอุตสาหะเป็นกษัตริย์ที่ดีเป็นลูกที่ดีเป็นสามีที่ดี แบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่มันแฝงอยู่เป็นข้อคิดที่มันแฝงอยู่ในเรื่องก็ไม่ได้บอกอย่างตรงไปตรงมาก็คือค่อยๆคิดเราจะเจอแนวคิดของเรื่องนั้นเอง นะคะ ข้อที่3เขาบอกว่าคุณค่าด้านเนื้อหาบ้าง คุณค่าด้านเนื้อหาเขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่ปรากฏอยู่ในวรรณคดีและวรรณกรรม มุ่งไปที่การพิจารณาองค์ประกอบของเนื้อหาเหล่านั้นว่ามีคุณค่าหรือเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านอย่างไรนะคะ ตัวอย่างเช่น ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสับ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตรจะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา ในที่นี้เขากล่าวถึงอะไรลูกทราบไหมเอ่ยเขากล่าวถึง คือครั้งก่อนเนี่ยครูอ่านเป็นอะไรให้ฟังอ่านเป็นทำนองเสนาะใช่ไหม นะในที่นี้ในกลอนบทนี้ลูกมาจากนิราศภูเขาทองนะคะซึ่งสุนทรภู่นะคะเป็นคนแต่งเขาไม่ได้บอกตรงๆเนาะแต่เขาแฝงเอาไว้นะคะซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยต้องเป็นยังไงมีคุณค่านะคะมีประโยชน์ต่อผู้อ่านด้วยเขาบอกว่าเขา ในสถานที่เนี่ยเขาไปถึงบางพูดแล้วนะคะมันมีชื่อนี้จริงๆนะอยู่ในแผนที่เนาะถึงบางพูดแล้วเนี่ยเขาก็เปรียบถึงการพูดของคนเรา การพูดของคนเราเนี่ยถ้าพูดดีมันก็เป็นยังไงมันก็ทำให้คนฟังเนี่ยรู้สึกดีนะคะแล้วก็แต่ถ้าพูดชั่วพูดแล้วมันไปทำร้ายคนอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรเป็นภัยแก่ตัวเองนั่นเองนะคะจะดีจะชั่วเนี่ยก็เพราะว่าอะไรคำพูดคำจานั่นเองนะคะ อย่างเช่นนี่เห็นไหมครูยกตัวอย่างนี้ราชภูเขาทองขึ้นมาก็คือข้อความนี้นั่นเองนะคะ ต่อมาคุณค่าด้านสังคมนี่คือสิ่งที่เวลาเราอ่านวรรณคดีหรือวรรณกรรมต่างๆเนี่ยเราต้องรู้จักพินิจคุณค่าแล้วก็พิจารณาคุณค่าของมันนะคะมาคุณค่าด้านวรรณคดีเขาบอกว่า เป็นการพิจารณาสิ่งที่สะท้อนจากวรรณคดีและวรรณกรรมซึ่งกวีเนี่ยจะนิยมแทรกไว้ในเนื้อเรื่องนะคะแสดงถึงอะไรถึงความรอบรู้ของกวีในเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆที่ปรากฏอยู่ในสังคมในตอนนั้นหรือณขณะนั้นนั่นเองนะคะมาดูตัวอย่างกลอนบทนี้ที่เขาบอกว่า ถึงฤกษ์งามยามปลอดคลอดง่ายดาย ลูกนั้นเป็น ชายร้องแหวแหว พี่ป้าน้าอามาดูแล ล้างแช่แล้วก็ส่งให้แม่นม ทาขมิ้นแล้วใส่กระด้งร่อน ใส่เบาะให้นอนเอาผ้าห่ม ปู่ย่าตายายสบายชมเรือนผมน่ารัก ดังฝักบัว เอาขึ้นใส่อู่แล้วแกว่งไกว แม่เข้านอน แม่เข้านอนแม่เข้านอนไฟให้ร้อนทั่ว เขาบอกว่าเดือนหนึ่งออกไฟไม่หมองมัว ขมิ้นแป้งแต่งตัวน่าเอ็นดู ในที่นี้เขากล่าวถึงอะไรคะชัดเจนเลยว่าเขากล่าวถึงว่าการคลอดลูกใช่ไหมการคลอดลูกแล้วลูกเป็นไงลูกเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็เลี้ยงง่ายใช่ไหมลูกมีการเลี้ยงง่ายนะแล้วก็พูดถึงการที่หลังจากคุณแม่เนี่ยได้คลอดลูกออกมาแล้วเนี่ยสมัยก่อนเขามีการอยู่ไฟ นะอยู่ไฟในที่นี้ก็หมายถึงมีการกองไฟเนี่ยตั้งอยู่ข้างๆก็ต้องเติมไฟตลอดทั้งวันทั้งคืนเงี้ยแล้วก็อยู่ในห้องไฟร้อนๆแบบนั้นตลอดเลยนะคะซึ่งสมัยเนี้ยก็ไม่ได้นิยมใช้กันแล้วเพราะว่ามันเป็นยังไงมันเหมือนเป็นการทรมานคุณแม่เนาะแต่จริงๆแล้วเขามีกลอุบายอยู่เขามีมันเป็นกลวิธีของคนสมัยก่อนที่เป็นการทำให้มดลูกเข้าอู่ได้ง่ายขึ้นนะคะมดลูกเข้าอู่ในที่นี้ก็คือช่องคลอดก็คือกระชับง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ หรืออย่างอื่นก็คือมันมีผลดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นวิธีการ เขาเรียกว่าเป็นวิธีการโบราณนะคะ การอยู่ไฟเนาะอย่างคุณแม่ของคุณครูก็ยังอยู่ไฟ หรือตอนน้าของครูเนี่ยคลอดน้องชายคนเล็ก ก็ยังอยู่ไฟนั่นเองนะคะ ยังเคยเห็นอยู่ครูยังเคยเห็น นะคลอดน้องครูก็อยู่ไฟเหมือนกันนะคะ อ่ะต่อมา เรา จะเรียนกันเรื่องวรรณคดี ซึ่งเป็นวรรณคดีเรื่องนิราศภูเขาทองนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนเนื้อหากันก่อนเนื้อเรื่องย่อที่มาอะไรแบบนี้เนาะแต่สำหรับวันนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน เพราะว่าเป็นการหลักการอ่านวรรณคดีวรรณกรรม ซึ่งมีเนื้อหาเพียงเท่านี้ก็จบแล้วเนาะ ยังไงสำหรับวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันในครั้งหน้า ซึ่งครูแจ้งไปแล้วเนาะว่าจะเรียนวรรณคดีนิราศภูเขาทองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ